ช่วง Golf Star อาทิตย์นี้นะครับ ผมมีหลานอยู่คนหนึ่งอายุสิบขวบแต่ หลงรักและคลั่งไคล้ในกีฬากอล์ฟดีกว่า เราอาจจะเคยเห็น Instagram สักนิดนึงหรือ Facebook นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเป็นเด็กที่มีวินัยคือจะเล่นกอล์ฟอ่ะ น้องภูผาครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดี
น้องภูผาครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณผาครับ
ภูผา เราหลงรักกีฬากอล์ฟจริงไหม
จริงครับ
เออจริงเหรอ
อืม
คือกีฬาอื่นเล่นไหมเดี๋ยวต้องถามดูซิว่าเนี่ย
ก็ เล่นสนุกสนุกกับเพื่อนครับ
กีฬาอะไร
ก็มีฟุตบอลกับบาสครับ
แล้วกอล์ฟนี่เอาจริงเลยว่ะ
ใช่ครับกะไปเล่น
เห็นคุณพ่อเคยบอกว่าตื่นมาจะพูดแต่เรื่องกอล์ฟอย่างเดียว จะหาไม้ใหม่อย่างเดียวจริงหรือเปล่า โอเคครับภูผากล้องตัวนั้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวคอยก่อนแล้วแนะนำตัวโรงเรียนอะไร ชั้นอะไร เพราะว่ามีแฟนคลับดูอยู่เยอะนะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุทธินันท์มูลสาร ชื่อเล่นชื่อน้องภูผาครับ อายุ สิบ ปีครับ ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวียร์เมืองทองครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ครับ
อื
อืม
มแล้วผม
ฉาฉานมาก
ไหนดูพูดพูดนิดนึงอีกนิดนึงว่าผมเนี่ยคลั่งไคล้หรือรักกีฬากอล์ฟขนาดไหน นิดนึง
ก็ เล่นมาตั้งแต่เด็กครับ จับไม้กอล์ฟมาประมาณครั้งแรกก็เจ็ดขวบครับ แล้วก็เล่นจับเล่นๆครับ แล้วก็จริงจังครับ
จับเล่นๆก่อน
ครับ
แล้วก็มาเริ่ม
เออ
แล้วก็
จริงจังตอน
เริ่มจริงจังสักประมาณแปดเก้าขวบครับ
อืมห่างไปสักปีหนึ่งปีสองปีเริ่มจริงจัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเดี๋ยวเราค่อยคุยว่าจริงจังกันยังไง
ครับ
ฝึกซ้อมยังไง เดี๋ยวอาภาเนี่ยเคยเป็นทัวร์นาเมนต์โปรนะเขาจะถามว่าฝึกซ้อมยังไง และจริงจังชอบกีฬากอล์ฟโรงเรียนอะไรอีกทีที่เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผู้อำนวยการโรงเรียนดูอยู่
โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวียร์ครับ เมืองทองครับ
ถ้วยกี่ใบแล้วตอนเนี้ย
น่าจะประมาณ ยี่สิบ ใบครับ
อืม
เคยเอาถ้วยคืออย่างนี้นะผมอ่านจากประวัติแล้วแล้วเราเคยเห็นประวัติทำไมถึงผมถึงเอาหลานคนนี้มาชนะเลิศเยอะเลยนะที่ที่ยี่สิบกว่าเนี่ยส่วนใหญ่จะชนะเลิศซะส่วนใหญ่
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันหลังเนี่ยชนะเลิศปุ๊บเนี่ยเดินถือไปเลยเข้าไปที่โรงเรียนเลยเฮ้ยโรงเรียนก็อยากได้นักกีฬาเก่งๆนะครับเป็นความภูมิใจแต่เขาอาจจะไม่รู้ไงวันนั้นไม่ต้องเอาเป๋าไม่ต้องเอาเป๋าโรงเรียนไปเลย
อ่าถือแต่ถ้วยไป
เออถือถ้วยไปเลยเมื่อวานไปรับมาโอเคไหม
<laughs> ดีไหมเท่เลยเท่เลยนี่สาวๆมองด้วย
โอเคครับ อ่าเมื่อกี้หลานก็เล่าเล่าผู้ผาที่บ้านเนี่ยใครเล่นกอล์ฟบ้างไหม
ก็มีพ่อมีผมครับ และพ่อก็กำลังให้น้องลองเล่นอยู่ครับ
คุณพ่อนี่เล่นกอล์ฟมานานยัง
นานครับ
พอเราได้กอล์ฟมาจากพ่อเนี่ยเพราะเขาได้ข่าวว่าเป็น
อืม
เป็นนายทหารที่ทำงานเก่งและตีกอล์ฟเก่งด้วยนะ
อ๋อ
<laughs> เออมันไปคู่กันได้ไงไม่รู้เนาะ
พูดง่ายว่าครูคนแรกในการสอนกอล์ฟคือคุณ
ครับครับ
พ่อครับ
พ่อ
ก็คือจับวงให้เป็นมาตรฐานก่อนครับ
คือคุณพ่อเป็นคนสอนเลยใช่ไหมครับ เริ่มแรก
ครับ สอนให้ก่อนเลยครับ
คือสอนหรือเรา
อืม
เราตามพ่อไป driving range หรือยังไงครับตอนเริ่มต้นอยากจะรู้เพราะว่ามีหลานๆหลายคนอยากเก่งแบบนี้เนี่ยเริ่มยังไงแล้ว เอ๊ะคุณพ่อบังคับให้เล่น หรือเราตามพ่อไปหรือทำนองนั้นอ่ะตอนนั้นอ่ะตอนอายุเจ็ดเจ็ดขวบ
เจ็ดขวบ พ่อก็เป็นคนที่ดูแล้วก็เล่นทั้งฟุตบอลแล้วก็กอล์ฟครับ
เราพ่อเล่นฟุตบอลด้วย
ครับ
ครับทำงานด้วยนะ
ก็ ครับทำงานด้วยครับ
ครับ <laughs> โอเค
เอ่อ ตอนเด็กๆสักหกขวบพ่อก็ลง academy ให้ผมไปซ้อมฟุตบอลก่อนครับ
อ
ก็
ซ้อมฟุตบอลก่อน
ืม เริ่มจากบอล
ครับเล่นฟุตบอลก่อนครับแต่พอช่วงโควิดครับ
ครับ
ช่วงโควิดผมก็
อื ม
academy เขาปิดครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนครับ
ที่ในในช่วงโควิดกลายเป็นว่าสร้างนักกอล์ฟเยอะนะผมพา
นี่ก็ อ่ะจริง เราสัมภาษณ์มาเนี่ย หลายๆคนแล้วว่ามันกลายเป็นช่วงโควิดเนี่ย หนึ่งไปโรงเรียนไม่ได้ สองทำกิจกรรมอะไรไม่ได้ หันมาเล่นกอล์ฟหมด
เออพ่อไม่ครับคุณพ่อเป็นนักกอล์ฟก็เลยเห็นคุณพ่อเล่นมาตั้งแต่เด็กๆ
ครับ ครับ พ่อก็ทำเป็นซุ้มกระโจมไว้ที่บ้านตีกอล์ฟครับ
อืม
ซุ้มกระโจมโอ้โห
ซุ้มกระโจม นี่สรุปตีกอล์ฟหรือเป็นทหารพราง
ครับเป็นซุ้มตีอัด
นั้น อ๋อคือซุ้มตี
เอ่อ อัดไปอย่างนั้นครับ
คือเป็นเป็นเป็นเน็ต
กับกำแพง
ตีอัดครับ
คือไม่ต้องไปไหน
เป็นเซ็ต
ครับเพราะว่าช่วงนั้นเป็นโควิดไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลยครับ
ใช่ไหมครับ
คือมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเน็ตไว้ซ้อมกอล์ฟใช่ไหม
อืม
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้ทำเองนะพอพูดซุ้มกระโจมเนี่ยอืม
เอาก็ทำเองครับหาพวกวัสดุมา
<laughs>
เฮ้ยพ่อทำเองด้วย
ทำเอง ใช่ครับ
บ้ากอล์ฟขนาดนั้นอะว่างั้นนะ
อ๋อ <laughs>
ทีนี้เราก็เลยชอบแล้วแล้วสรุปแล้วตอน
ครับพ่อก็ให้ผมจับตีเล่นๆตรงนั้นเลยครับ แล้วพ่อก็สอนวงให้เป็นมาตรฐานครับ
ตอนเริ่มต้นถามจริงชอบไหมหรือบางทีพ่อบังคับก็เอาก็เอาหรือไง
ตอนนั้นก็กะแค่ เล่น แบบสนุกเฉยๆครับ เล่นสนุกเพราะว่ามันไม่มีอะไรทำครับ
เออใช่ไหม คิดอะไรมากอายุหกเจ็ดแปดขวบไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ไปเล่นดีดลูกหินก็บุญแล้ว
ไม่ได้ทำ
ครับ
ก็เลยได้ได้ ได้เล่นแล้วมันอือฮึ
พอแปดแปดขวบครับ พ่อพาให้ผมไป เรียนกับโปรครับ
คือตอนนั้นเราชอบอย่างแปดขวบเราเริ่มประมาณทักเจ็ดขวบอะไรเงี้ยแปดแปดขวบกว่า
แล้วก็ตอนนั้นก็เริ่มจริงจังอยู่ครับ เริ่มจริงจังครับ
เฮ้ยชักมันหรือเปล่าตอนนั้นรู้สึกไหมว่าเฮ้ยตีกอล์ฟมันชักมันว่ะ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยเริ่มรู้สึกอย่างนั้นหรือยัง
ก็เริ่มครับ
หรือยัง
เริ่มรู้สึกแล้วครับ แต่พอได้ไปแข่งครั้งแรกเนี่ยมันรู้สึกแบบชอบเลยครับ
อื
แข่งครั้งแรกออกรอบครั้งแรกนี่ชอบเลยครับ
ม แข่งที่ไหนครับครั้งแรกจำได้ไหมเอ่ย
ครั้งแรกอันนั้นมันจะเป็นของโครงการศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกรามอินทราครับ
คือคือฝึกซ้อมกอล์ฟเป็นประจำอยู่ที่สนามกอล์ฟทบใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่สนามกอล์ฟทบเขาจะมีศูนย์อะไรนะประภา
อืม ศูนย์อะไรนะครับเมื่อ
ที่พัฒนาอะไรเนี่ย
ศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกรามอินทราครับ
กี้ที่บอก อ๋อ
เออต้องพูดให้เกียรติเขาหน่อย
อันอันนี้คือชื่อเต็มเพราะ
ครับ
ครับ
ส่วนใหญ่เราจะเรียกสนามกอล์ฟทบ
อ่า
แต่อันนี้คือศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบก
มีมี driving range ดีเลยนะผม
ครับ
มีโปรเก่งๆไปซ้อมเยอะนะคือในนั้นน่ะที่ซ้อมอยู่เก่งทั้งนั้นน่ะ
ครับ
แล้วโปรของภูผาตอนนี้เป็นใครครับ
เป็นโปเตอร์ภูสนะ แล้วก็โปต่ายพลวัตครับ
อ่า
โปรเตอร์
แล้วเราไปแข่งครั้งแรกเป็นยังไงตอนประมาณสักแปดขวบแล้วกัน
ครับแปดขวบจะเข้าเก้าขวบครับแข่งของศูนย์พัฒนากีฬาครับ
เออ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 
ครับแล้วเป็นไงเล่าสิ
ก็รู้สึกสนุกดีครับ แล้วก็ได้แชมป์ครับ ได้
ฮะ
เออ
แชมป์
ได้แชมป์เลยเหรอ
ครับเขาก็ให้ทุนไปแข่งต่อรายการ
โอเค
ที เค จี ครับ
ให้ทุนให้ทุนนี่คือได้ตังค์ไง
ไม่ใช่ครับ เขาจะให้ไปแมตช์แรกเขาจะให้ไปแข่งฟรีที่รายการ
เออ
ที เคจีครับ
เออเออเออแข่งฟรีก็คือต้องมีคนจ่ายค่าใช้จ่าย
อื ม พูดง่ายว่า อ่าได้แชมป์แล้วก็มีการ
ครับ
สนับสนุนต่อให้ทุนไปเล่นอีกรายการหนึ่ง
ครับ
ที
เออ
แล้วก็ได้แชมป์อีกครับ
เค จี
คือส่งไปได้แชมป์อีก
สนามรอยัลฮิลครับ สนามรอยัลฮิลนครนายกครับ ได้แชมป์ครับ
ตอนนั้นรู้สึกมาแข่งหลายคนนะใช่ไหม
ใช่ครับ
รอยัลฮิลเป็นสนามกอล์ฟยากนะไอ้พวกเป็น hilly เป็นเขาเนี่ยมันต่างกับในกรุงเทพ ตอนเนี้ยอายุสิบขวบแล้ว ชนะเลิศมาเยอะแยะเลยเนี่ยอ่ะ
อืมอ่ะ
ในการฝึกซ้อมกอล์ฟโปรพาอ้าวลุยกันหน่อยสิ
มาพูดกันหน่อยว่า การฝึกซ้อมเป็นยังไงบ้างครับในช่วงนี้
เอาวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ผมก็เรียนเสร็จประมาณบ่ายสามครับ แต่เพื่อนจะเรียนเสร็จสี่โมงครับ
เออทำไมเราเรียนเสร็จก่อนชั่วโมงหนึ่ง
เพราะว่าเออสี่โมงเพื่อนเขาจะเรียนคาบการบ้านด้วยครับ ก็คือมาทบทำการบ้านแล้วก็ทบทวนเรื่องการเรียน
เออเออเข้าใจเข้าใจ
ครับ
ครับ แต่
อ่า
คือบางทีครอบครัวอื่นเขาอยากให้เรียนต่อไปเลย
ตารางซ้อมก็จะเลิกเรียน
วันธรรมดาก่อน
บ่ายสามเสร็จแล้วคุณยายก็จะมารับครับ
ครับ
คุณยายมาสนับสนุนด้วย คุณยายคุณยายเขาเอ่อให้รางวัลไหมเวลาเราได้ถ้วยมาเนี่ย
อืม
ก็ ให้ครับ
มีทิปไหม <laughs> เริ่มได้สปอนเซอร์
<laughs>
อ่ะซ้อมกันต่อว่าวันธรรมดายังไงนะ
วันธรรมดายายคุณยายรับเสร็จไปส่งผมที่สนามครับ ผมก็จะซ้อม
ที่ที่ทบใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับที่ทบครับ
อ่าคุณยายเล่นกอล์ฟไหม
ไม่เล่นครับ
แล้วทำไมไม่สอนคุณยาย
ยาย ไม่ค่อยอยากเล่นครับ
<laughs> ไม่เป็นไร
อยาก
มาดูหลานเล่นก็สนุกละ
ครับ
ก็ประมาณสี่ห้าโมงอยู่ที่สนาม ที่ทบละ
ครับ ก็ ซ้อมประมาณสองถึงสามชั่วโมงครับ
เยอะนะ วันสองสามชั่วโมง
พ่อเลิกงานพอดีครับ มารับผมกลับบ้านครับ
พ่อเลิกงานพอดีหรือว่าพ่อมาซ้อมเลิก
อ๋อคือ
พ่อ
งานเสร็จมาซ้อมกับเราด้วย
พ่อไม่ได้ซ้อมครับ
อ๋อไม่ต้องซ้อมเลยนะ
เราซ้อมเอง สองสามชั่วโมงนี่คือให้เวลากับ อยู่ในสนาม drive อย่างเดียวใช่ไหมเอ่ยหรือมีไปชิปพัตด้วย
ใช่ครับ ชิปพัดส่วนมากช่วงนี้ไม่ค่อยได้ชิปพัดเพราะว่าฝนมันตกครับสนามแฉะ
เราเอาช่วงอื่นเอาช่วงทำปกติของช่วงเพราะจะเป็นแชมป์ขนาดนี้มันต้องลูกสั้นมันต้อง
อืม
ครับ
ใช้ได้ไปซ้อมที่ไหนมา
ส่วนมากจะซ้อมเสาร์เสาร์กับอาทิตย์ครับพวกชิปพัดครับ
โอเค ไปซ้อมที่ไหนครับ
อืม
ซ้อมที่ทบเนี่ยแหละครับ
ที่ทบ แล้วเราไปไปชนะที่สนามอะไรนะเมื่อสักครู่เนี่ย
รอยัลฮิล
เออแล้วฮิวอย่างเงี้ยไปซ้อมยังไงเพราะสนามมันเป็น
รอยัลฮิลนครนายกครับ
hilly เป็นอะไรต่างๆอ่ะ
ผมก็นานเหมือนกันครับ ผมก็เน้นลูกพัตต์กับชิปเป็นพิเศษครับ
อืม
อืมแต่ลูกสั้นกับลูกพัตต์มันต้องดีไงคนเก่งๆอ่ะ
แล้วสองสามชั่วโมงซ้อมกี่ถาดครับ
สองสามชั่วโมง ช่วงนี้เขาเป็นเด็กโครงการครับ เขา
อืม
เสาร์อาทิตย์เขาให้เอ่อเป็นสิบถาดครับ
เสาร์
สิบถาด
เฮ้ย
อาทิตย์สิบถาด
โควต้าพิเศษครับสิบถาด
ดีอ่ะ
แล้วก็ค่ากินฟรีออกรอบครับ
อ
ค่ากรีนฟรีออกรอบที่ไหนครับ
ืม
ที่ทบครับถูกลงครับ
อ๋อก็คือได้ได้ศูนย์พัฒนาก็เราเป็นเด็กของศูนย์พัฒนาต้องเก่งอ่ะสิบถาดต่อกี่วันหรือต่อเดือน
ต่อหนึ่งวันครับ
ฮะ
ต่อหนึ่งวันครับ
ต่อหนึ่งวันโอ้โหเยอะนะ
ต่อหนึ่งวันโอ้
อย่างนี้แล้วเราไปซ้อมกี่วันน่ะ
ซ้อมก็เกือบทุกวันครับ อาทิตย์หนึ่งซ้อมประมาณ
โอ้โหเปลืองลูกนะ
หกวันไม่ก็เจ็ดวันครับ
สิบ นะโปรสิบ
เพราะว่าวัน
โอ้
สิบถาดต่อวันนี่เดือนหนึ่งล่อไปเป็นหลายร้อยเลย
แต่วันธรรมดาอาจจะไม่ได้ได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมสิบถาดเนี่ย
ได้ทุกวันเลยครับ
ได้ทุกวันด้วย
ทุกวันคือ
โอ้โหแล้วเราเบิกมาตีหมดไหมสิบถาด
หมดบ้างไม่หมดบ้างครับ
หมดบ้างไม่หมดบ้างอืม
เดี๋ยวสิ่งแรกสุด นู่นกล้องอยู่นู่นขอบคุณเลยผู้อำนวยการศูนย์พัฒนากีฬาขอบคุณเลยทั้งกรีนฟรีก็ถูกนะตีอีกสิบถาดขอบคุณก่อนครับ
ขอขอบคุณศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกรามอินทรานะครับ และโปรมาร์คนะครับ ที่ช่วยสนับสนุนสถานที่ฝึกซ้อมนะครับ
อื
อืม
ม
ไหนๆพูดสปอนเซอร์แล้วเป็นนักกอล์ฟเยาวชน
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปเสาร์อาทิตย์นะเดี๋ยวเรายังไม่ยังวันธรรมดาแล้วไปซ้อมแล้ว
อ่าเดี๋ยวไปเสาร์อาทิตย์ขอวนมาทางนี้ก่อนทำไมถึงมีที่เสื้อเนี่ยมีอะไรบ้างทำไมเยอะแยะไปหมด
อะไรเนี่ยศูนย์พัฒนาเราต้องติดอยู่แล้วเพราะว่าเขาสนับสนุนนะถือเป็นสปอนเซอร์อ่า
อ่ะอ๋ออันนี้อันนี้คือศูนย์พัฒนากีฬาใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อแล้วอันนี้ต่อมาคืออะไรครับ
อันนี้เป็น The Dot Golf Simulator ครับ
The Dot Golf Simulator แล้วมาติดทำไม
อืม
เออเขาให้ผมถ้าไม่มีลูกค้าเขาก็จะให้ผมไปลองวัดค่าเครื่องครับ
โอ้โหสำคัญนะแพงนะ
นะ
ทั่วๆไปเนี่ยก็คือว่าเขา
สมัยสมัยนี้ต้องมีเครื่องมีอะไรวัดแล้ว
อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นสปอนเซอร์แล้วคือว่าถ้าเผื่อเครื่องว่างผมขอไปเช็ควงหน่อยซิว่ามันเหมือนรอรี่แม็กไอรอยไหมอะไรทำนองนั้นใช่ไหมไปเช็คได้ใช่ไหม
อืมอืม
อ่า
ได้ครับ
ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง The
อ่าแล้ว
ครับ
Dot Golf นะ
ข้างๆอะไรเอ่ยครับ
อันนี้เป็น
ซ้ายมือเดี๋ยวหันหันหันให้กล้องหน่อยอ่านี่อะไรครับเนี่ย
นี่ครับ เป็น เจ พี อาร์ สิบเอ็ด ครับ
เอ่อต้องให้
เจพี อาร์ สิบเอ็ดคือ
คือใคร
เป็นร้าน Fitting ไม้กอล์ฟครับ
ครับ
เขาก็จะมีโปรตั้มครับ โปรตั้มก็จะมาช่วยให้คำแนะนำแล้วก็ fitting อุปกรณ์ให้ผมครับ ดูเรื่องว่าอันไหนเหมาะกับผมบ้าง
อ่า
ก้านไหนเหมาะกับผมอะไรประมาณ
ก็ต้องขอ
โอ้โห
นี้ครับ
ขอบพระคุณรวมๆนะนะผมขอขอบคุณรวมๆให้ด้วยเลยครับเพราะเพราะรายการนี้ผมบอกได้เลยผมเราสองคนหาคนสนับสนุนวงการกอล์ฟโดยเฉพาะดาวรุ่งเด็กๆ
ครับ
อืม
จูเนียร์ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่รวมทั้งเออถ้าตอนสิบสามนะตอนนี้อีกสามปีนะ ชักเก่งจัดใกล้ทีมชาตินะติดเนี่ยมันเป็นเงินเลยนะ ไม่ใช่มามาฟรีอย่างนี้นะ งั้นสปอนเซอร์อย่างนี้เป็นเงินเลยนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทั้ง ทั้งสนามศูนย์พัฒนาของ
กองทัพบก
ทบ
ครับ
ทอก็มีนะอะไรต่างๆเนี่ย
มีจริงๆใน
แต่
ใน
แต่ไม่เคยรู้ว่าได้สิบถาดฟรีอ่ะ
ราชการเขามีมีหมดจริงๆก็ส่วนใหญ่หลายๆที่นะพาว่าเดี๋ยวนี้เขาเริ่มมีการพัฒนาในเรื่องของการสนับสนุนเยาวชนเพื่อต่อยอดไป
ครับ
ในระดับอาชีพอ่ะ
คือคือผมผมงี้เนี่ยคือสนับสนุนเนี่ย ไม่ว่าทบทอหรือว่า หน่วยงานราชการต่างๆที่สนามกอล์ฟอย่างเขื่อนต่างๆเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวนี้เริ่มมาสนับสนุนให้ตีกอล์ฟฟรีบ้างซ้อมฟรีบ้างหรือลดราคา
อืม
แล้วนี่ล่อเข้าไปสิบถาดวันหลังเลยนะ เอาวันไหนดีเรานัดกันสิบถาดอาหาไปขอสามถาดนะ
อ่าแล้วเดี๋ยว
เอออยู่ซ้อมไปเจ็ดถาดเดี๋ยวขอขออาบ้าง
เดี๋ยวอาอาให้ร้อยหนึ่งเดี๋ยวคุณลุงให้ร้อยหนึ่ง
เออเอาเอาเอา
เอาไหมเอาไหม
เอ้ยไม่เป็นไรครับให้ฟรีครับ
เออ
ให้ฟรีเขาเขาจะได้ด่าแล้วขอบคุณเอาเสาร์อาทิตย์ทำอะไรเสาร์อาทิตย์ซ้อมอะไร
เสาร์อาทิตย์ผมก็ เอ่อถ้าไม่ได้มีแข่งผมก็จะซ้อม ช่วงเช้าบางวันช่วงเช้าก็จะซ้อมประมาณหกชั่วโมงครับเช้ากินข้าวเสร็จก็
หกชั่วโมงซ้อม
ซ้อมถึงเที่ยงกินข้าวเสร็จก็มาพักที่บ้านครับ
สรุปแล้วการบ้านของโรงเรียนอะไรเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยทำบ้างหรือเปล่า
ก็ทำ
<laughs> โอเค
เสาร์จันทร์ถึงศุกร์ก็ทำตอนซ้อมเสร็จครับ
ทำครับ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 
เออทำตอนซ้อนเสร็จอ๋อ
โอ้ซ้อมหกชั่วโมงถ้ามีโอกาสได้ไปออกรอบก็ออกที่ทบด้วยไหมครับ
โอเค
เออไม่ค่อยได้ออกทบครับ
อืม
สส่วนมากจะไป ออกที่สัตหีบครับเพราะว่าสนามเยอะแล้วก็ราคาถูกครับ
เคยดูไหมภูตาหลวง
อื ม
พุตาหลวงอ๋ออันนั้นไปบ่อยครับ
เออนั่นแหละถ้าเล่นสนามนั้นเก่งนะ
แล้วก็
มีมีอะไรอีก
คือเก่งของจริงอ่ะ
ชอบชอบหลุมไฮไลท์ครับประภาคารครับตกน้ำบ่อยครับแต่ว่าก็เคยได้เบอร์ดี้ครับ
<laughs>
เออ
อ่าเดี๋ยว
แล้วก็
คือสนามกอล์ฟ
เคยได้เบอร์ดี้ด้วยอ่า
กองเรือยุทธการครับแล้วก็นยสัตหีบครับ
อ๋
นอย
เดินเดินลากเองครับไม่มีแคดดี้แต่ว่าถูกครับ
อ ถูกแล้วแล้วคุณพ่อก็ไปตีด้วยไหมเพราะคุณพ่อเป็นทหารเรือ
ครับ คุณพ่อส่วนมากจะเดินตามครับ
อ๋อแล้วทำไมต้องขับไปซ้อมถึงนู่นนะครับไกลจัง
เออ
มันสนามดีราคาถูกครับ
มัน ราคาคาถูกราคาถูกด้วยใช่ไหมครับ
เพราะว่าบางครั้งก็ซ้อม เช้ากองเรือยุทธการแล้วก็กินข้าวเที่ยงเสร็จก็ไปซ้อมนยก็มีครับ
แล้ว
อ
เออืภูตาหลวงที่เขาแล้วเขาชะโงกนี่เหมือนกันป่ะ
ม คนละอัน
โบราณนะคือ
อันนี้ อันนี้อยู่ทางสัตหีบแล้วทางชลบุรี
คือสนามนี้ที่ใครตีเก่งเนี่ย คือผ่านข้อสอบข้อแรกเพราะสนามมันยากกว่าสนามในในเมืองเยอะมันขึ้นลงมีใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะก็คือ ซ้อมเยอะมากการบ้านก็ทำทำไมถึงชอบกอล์ฟมากกว่ากีฬาอื่นๆที่คนอื่นเขาเล่นครับไม่ใช่ชอบนะเรารักกีฬากอล์ฟ
ผม ผมคิดว่ากอล์ฟเนี่ยมันเล่นถ้าเราเก่งคนเดียวปุ๊บแล้วก็สามารถเล่นได้เอ่อไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นครับเราพึ่งพาตัวเองคนเดียวครับแต่ว่าถ้าเป็นฟุตบอลกับบาสเกตบอลเนี่ยถ้าเราซ้อมคนเดียวแล้วคนอื่นเขาไม่ซ้อมด้วยเนี่ยแล้วก็เก่งคนเดียวมันไม่ได้เก่งทั้งทีมมันก็ไม่ได้ชนะครับ
อ๋อ เออคิดถูกนะกอล์ฟเวลาเวลา
โอ้ นะ
professional แล้วเขาแข่งนะเขาก็รับเงินคนเดียวคนอื่นไม่แบ่งคนอื่นว่าไม่มีทีมไหนเออเห็นได้ข่าว
อืม
แวบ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 มันเรียนเก่งด้วยเหรอเนี่ย
ก็ พอพอได้อยู่ครับ
ในคณิตศาสตร์อะไรเขาบอกเต็มเต็มร้อยได้ร้อยอ่ะ
ใช่ครับ แล้วก็สี่ทุกวิชาครับ
โอ้โหเรียนพอเรียนพอได้ได้สี่ทุกวิชา
ฮะ สี่ทุกวิชา
โอ้โหนี่เหมือนคุณอาเลยเมื่อก่อนได้สี่วิชาหนึ่งพละนอกนั้นไม่ได้เลยสักตัว
เออที่เหลือตกหมดนะ
<laughs>
คือพูดง่ายๆโอ้โหได้สี่ทุกวิชาเลยนี่นี่ผู้อำนวยการโรงเรียนดูอยู่นะ
โอ้โห
ภูมิใจเลยนักเรียนเรียนเก่งเล่นกอล์ฟเก่ง
นี่แล้ว กอล์ฟก็ดีเรียนก็ดีอย่างนี้นี่น่าสนใจจะจะเลือกอะไรไงไปได้หลายทางได้อย่างเงี้ย
อ่า อยากเป็นอะไรทหารหมอเป็นมืออาชีพแข่งขันกอล์ฟ
แข่งขันกอล์ฟครับ
เป็นหมอดีกว่าคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่คุณยายอยากให้เป็นหมอหรือเปล่าอ้าวแล้วแข่งขันเด็กอายุสิบขวบตัดสินใจตัวเองเดี๋ยวนี้ต้องการเป็น professional golfer คือ
อืม
ไม่ถามเด็กคนอื่นเนี่ยที่ไม่เล่นกอล์ฟนั่นไม่ได้เลยอ่ะ
อ่ะ ได้เฉลี่ยเท่าไหร่จะเป็นนักกอล์ฟอาชีพเนี่ย
เออ
เอ่อ
อายุอายุ
ได้เฉลี่ยเท่าไหร่
ประมาณ
อายุสิบขวบเนี่ยเอา
สองร้อยสองร้อยยี่สิบครับ
สองร้อยยี่สิบ ไกลไหมฮะลุงกลาง ในอายุสิบขวบ
ไกล
เทียบกับคนอื่น เทียบกับคนอื่นก็ไม่ขนาดนั้นครับ
กลางๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยระยะราวๆนี้เลยสิบขวบนะ โอ้โหสองร้อยยี่สิบลูกหยุดแล้วกัน
อืม สองร้อยยี่สิบ
ยิง
carry ใช่ไหมครับหรือ
เอ่อ total ครับ
ได้
เอาเลยไปกลิ้งไปเลยสองร้อยยี่สิบ
total จุดเด่นของเราที่เราคิดว่าชอบที่สุดหลังจากอ่ะได้สองร้อยยี่สิบแล้วลูกที่เราชอบเนี่ย
ลูก drive ลูก approach ลูกชิปลูกพัตต์ชอบอันไหน
ครับ
ผมชอบลูกพัตต์ครับ
อ่า
ทำไม
เพราะว่าวันไหนที่เราได้ไม่ดีเนี่ยครับ เราสามารถใช้ลูกพัตต์เป็นตัวที่ save score ได้ครับ หรือได้ดีแล้วมันไปอยู่ในจุดที่ไม่ดีครับ ตียากแล้วก็ใช้ลูกพัตต์ save score ได้เหมือนกันครับ
แล้วไปซ้อมที่ไหนคือคนเอางี้ดีกว่าหลานๆที่มาที่เนี่ย
อืม
น้อยคนจะพูดพูดเรื่องลูกพัตเออไปซ้อมที่ไหน
เรื่องพัดอืม
ซ้อมที่ทบครับ บางทีก็ซ้อมเดอะพายครับ
อืม
นานไหม
ส่วนมากส่วนมาก
นานไหมเพราะ มีโอกาสได้ซ้อมสิบ
จะซ้อมประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมง
ครับ หรือไม่ก็พัตต์ระยะสองเก้าเปลี่ยนทิศไปเรื่อยๆประมาณลงร้อยลูกครับ
อื
อืมก็คือก็คือว่าสองเก้าลงร้อยลูกเลยครึ่ง
ม
ครับ
ชั่วโมง
ครับ แล้วผมก็คิดว่าเวลาเราแข่งแล้วเราพัตต์ลงเนี่ยครับ มันรู้สึกว่ามีกำลังใจครับ
ชอบไหมชอบซ้อมพัดไหมชอบพัดไหม
ชอบครับ
ลูกชอบด้วยไงถ้าสมมุติว่ายิ่งชอบอยู่แล้วด้วยแล้วยิ่งเพิ่มในการซ้อมมากขึ้น
ครับ
นานๆจะมีคนตอบที่ว่าเป็นเรื่องของพัดแต่เราตอบพัด
คือกอล์ฟอยู่ที่พัตต์อย่างเดียวแพ้ชนะ
อ่าครึ่งหนึ่งของเกม
เสียตังค์ตกรอบ
คือพัด
ครับ
อย่างที่เราบอกเมื่อกี้ถูกเลยถ้าสมมติว่าวันไหนตีไม่ดีอย่างน้อยยังมีพัดมาช่วย
ครับ
สี่ on ยังไป one putt ยังเสียแค่โบกี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
วันเวลาเราวันพัตต์นี่มันมีกำลังใจครับ
ไม่ on อืม
มันจะกำลังใจอยู่ดีเพราะพัตต์เนี่ยมันโป้งชนะ สองล้านเหรียญ
อืม
โอเค คือจะไปถึงระดับนะมืออาชีพนะเราไปแบบยิ่ง
อืม
step มืออาชีพหลายมีหลายระดับมือนักพัตต์ทั้งนั้น
อืม แล้วลูกที่ไม่
พัตต์ไม่ดีอยู่เป็นนักกอล์ฟอาชีพไม่ได้อย่างนี้ดีกว่า
แล้วลูกที่ไม่ชอบล่ะครับเมื่อกี้
เออลูกที่เราจุดอ่อนจุดอ่อนตอนนี้ก่อน
ที่เราไม่ชอบ
เอ่อจะเป็นระเบิดทรายครับ เนื่องจากว่าผมคิดว่ามัน
ระเบิดทราย
control ลูกได้ยากครับ
ไม่เป็นไร
อืม
เราแค่อายุสิบขวบได้ซ้อมอีกเยอะมากทรายเนี่ย
ระเบิดทรายนี่ก็มันก็หาที่ซ้อมยากนะจริงๆแล้วก็แต่ทบก็ยัง
มีอยู่ครับ
มีบ่อเล็กๆตรงนั้นใช่ไหมครับ
ครับแต่คนชอบซ้อมไม่ค่อยมี
ไม่มีที่เพราะคนก็ไปแย่งกันบ่อเดียวกัน
ครับ คนชอบซ้อมอยู่ครับ
ระเบิดทรายนี่ต้องเลย
เนี่ยแต่จริงๆนะ ผมว่ามันมันมันก็ทำให้เป็น อย่างหนึ่งที่เราไม่มีพื้นที่ในการซ้อมนะ
ช่วงที่การซ้อมคือ
คือจะไปโทษว่า
พัด ถูก
หลานไม่ชอบ ก็ไม่ได้เพราะ ซ้อมน้อยอ่ะถ้ามันมีโอกาสได้อยู่ในบ่อทั้งวันอย่างเงี้ย
อืม
มันก็มีโอกาสได้ซ้อม
กรีนใหญ่ๆให้ได้ซ้อมพัดนะระเบิดทรายพวกนี้เนี่ยแต่เธอมีโอกาสลงไปอยู่ในสนามทรายเลย
ใช่ อืม
นอนในนั้นเลย
<chuckles>
คือระเบิดทรายห่วยนี่ก็คือเก็บไม่ได้โบกี้มันมาตลอดโอเคคือ
อืม
เรื่องนี้ผมอยากเรียนนิดนึงก่อนว่าเราคุยกันแบบสนุกสนานเพื่อเห็นทิศทางว่าหลานแต่ละคนมาถึงจุดนี้ได้ยังไงเพราะอายุแค่สิบขวบเท่านั้นเอง
ครับ อืม
ผมจะไม่บังคับว่าควรจะต้องอย่างนั้นมากแต่บอกให้กินเยอะๆซ้อมแล้วตัวอย่างแม็กกี้รอยพัดวันละสี่ชั่วโมงเท่านั้นเองแค่แค่พูดเฉยๆนะแล้วตื่นเช้าๆดีมากเลย
อืม อืม อ่ะเพราะ
อนาคตอนาคตอาทิตย์พอ
ดีอนาคตดูแล้วก็อยู่ที่แต่เขาเลือกแหละเพราะว่าจริงๆฟังแล้วก็น่า
เขาเลือกแล้วนะ
เขาเขามันยังมีช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออีก
ผมว่าไม่เปลี่ยนแล้วล่ะ
อ่า ก็ต้องต้องดู
ต้องกอล์ฟแล้วไม่ใช่หมอแล้วอย่างนี้
ซ้อมมาซ้อมมาขนาดนี้จำรายการ เด่นสุดที่ตัวเองชนะเลิศได้ไหมครับ
เออชนะครั้งสุดท้ายอ่ะชนะเลิศอ่ะ
ชนะเลิศรายการนี้ผมก็ไม่ได้ชนะครับ แต่ว่าผมภูมิใจครับ
ครับ
มันก็เป็น
คือ
ทางรายเป็นรายการช้างไทยแลนด์จูเนียร์กอล์ฟครับ
อืม
เอ่อรุ่นอายุ แปดถึงสิบสอง ปีครับ ที่สนามปัตตาเวียครับแต่ที่ผมภูมิใจเพราะว่าระยะมันคือ
อืมอืม
หกพันห้าร้อย หลาครับ
โอ้โห
ฮะไปตีระยะนั้นเลยเหรอทำไม
เฮ้ย หกพันห้านี่คือถ้าเกิดว่าผู้ชายถือว่าเริ่มยาวแล้วนะอเมเจอร์นะหกพันห้าเนี่ยอันนี้คือไปเล่นระยะนั้นเลยหกพันห้าเชิญ
ยาวจัง อืม
ครับ เนื่องจากว่า
แอล พี จี เอ ก็ประมาณ หกพันห้า
ที่ผมภูมิใจเนื่องจากว่าเอ่อวันแรกผมเป็นผู้นำได้ครับ
ใช่
แต่ว่าในที่แต่ว่าสุดท้ายก็จบที่สี่ เพราะว่า วันแรกเนี่ยผมสามารถเล่นตามเกมของตัวเองเล่นได้ทุกอย่างตามแผนที่วางไว้เลยครับ
อืมอืม ครับ
แต่วันที่สองเนี่ยผมเหมือนไปโฟกัสเกมของคนอื่นมากเกินไปครับ
อ๋
อื
ไม่ได้
ม
อ
เลยหลุดสมาธิจากเกมของตัวเองเลยครับ
มันต้องมีประสบการณ์แข่งเยอะๆดีมาก
ครับ
อืม
ชอบมากเลย
ถ้าพูดถึงในกอล์ฟอันนี้ตัดเรื่องกอล์ฟก่อนหนึ่งเรื่องที่ พี่เห็นใน Instagram หรือ Social media
แล้วโซเชียลของยูลงไว้
ต่างๆ อืม
อืมเนี่ยเอาเรามาให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะที่ลงในในโซเชียลเนี่ย
มี ทำไมถึง ทำไมถึงทำไมถึงเริ่มลงครับ
เออจริงๆผมก็ ลงเพราะว่าผมถ่ายไว้เนื่องจากคือต้องการเอามาทบทวนตัวเองครับว่า เอ่อวันนี้โปรสอนอ่ะแล้วก็ถ่ายเอาไว้ เก็บไว้ดูว่าอ่าวันนี้โปรสอนอะไรเพื่อกันลืมครับ
อืม
กันลืมแล้วก็เอาไว้ถ่ายไว้ทำคอนเทนต์ได้ด้วยครับ เอาสนุกสนุกได้ด้วยครับ
คือคือ
อ่า
ไว้ให้แฟนคลับไว้ให้แฟนคลับดู
ได้ครับ
อ่านี่เดี๋ยว
ด้วย
น่าจะขึ้นภาพให้เห็นเนี่ยเพราะนี่คือจริงๆนี่
นี่ขึ้นตอนนี้เราขึ้นให้นะครับที่ที่เขาลงลงลงไว้นะฮะ
คือ เรียกว่าอินฟูตัวน้อยที่เรียกว่าคนติดตามเยอะมากนะ
คือสำคัญนะครับว่าการจะเป็นนักกีฬาสมัยนี้เนี่ยเริ่มจะยังไม่ดังกำลังจะดังเนี่ย social network ทำให้คนตาม
อืม
เกิดมีคนตามเยอะๆนะสักสองล้านคนนะ ติดตรงนี้นะปังทั้งนั้นเลยนะแล้วตีกอล์ฟเก่งด้วยนะโอเค
ครับ
อืม
ดีมากผมชอบคนที่คือสิบสามอายุสิบสามตอนนี้ผมใช้คำว่าอีกสามปีข้างหน้าเนี่ยอายุสิบสามเด็ก เด็กไทยทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเก่งขนาดไปไปคัดทีมชาติแล้วนะ
อืม
ก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อยัง คงมาตรฐานแบบนี้นะ สนุกบอกได้เลยว่าสนุกเลยครับ
ถ้าติดทีมชาติแล้วเดี๋ยวมาสัมภาษณ์กันอีกครั้งนะครับ โอเคไหมครับ
อืม
ครับ
อืมโอเค
โอเค วันนี้เราก็ได้คุยสนุกสนานสิ่งสุดท้าย ก่อนที่เราจากกันดูกล้องตัวนั้นครับ ฝากคุยกับแฟนคลับครูบาอาจารย์คนที่ติดตามผมให้ช่วยเชียร์ผมทีครับ แล้วเรามี Facebook Instagram เดี๋ยวเราขึ้นให้ให้ข้างหน้าแค่บอกว่าชื่ออะไรเดี๋ยวขึ้นข้างหน้าใช่ครับ
ครับ ครับ ก็ขอขอบคุณศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกรามอินทรานะครับ และโปรมาร์คนะครับที่สนับสนุนสถานที่ฝึกซ้อมให้กับผมนะครับ ขอขอบคุณไททลิสไทยแลนด์นะครับที่สนับสนุน driver ให้ผมนะครับ ขอขอบคุณร้าน เจ พี อาร์ สิบเอ็ด นะครับ สาขาสนามกอล์ฟทบรามอินทรา โปรตั้มที่ให้คำแนะนำแล้วก็ fitting อุปกรณ์ชั้นเยี่ยมให้ผมครับ
อืม
ร้านขอขอบคุณ The Dot Golf Simulator ครับ ภูสนะ Golf Center ครับ โปเตอร์ภูสนะโปตายพลวัตที่ดูแลเรื่องการฝึกซ้อมให้ผมครับ แล้วก็สำหรับผู้ใหญ่ ผู้ที่มีอุปการะคุณท่านใดนะครับ ที่ผมไม่ได้กล่าวชื่อนะครับ ผมก็ขอขอบคุณเช่นกันนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ ผมขอขอบคุณครอบครัวแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจผมนะครับ ขอบคุณครับ
อืมผมก็ขึ้น
ครับ
Instagram Facebook ให้ได้
อ่าแล้วติดติดตามเราได้ที่ไหนบ้างครับไหนลองบอกซิที่จะตามดูเราตามเชียร์เราได้ที่ไหนบ้างอ่า
อ่าเรามี Instagram Facebook ชื่ออะไรเดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่าง
บอกได้เลยโปรโมทโปรโมทเต็มที่เลยเดี๋ยว
ครับ Facebook ก็ชื่อภูผาสุทธินันท์ครับ เป็นภาษาไทยครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
แล้วก็วันนี้สนุกสนานผมบอกได้เลยนะครับว่าเป็นเชื่อว่าวันนี้เนี่ยหลานภูผาเนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับครอบครัวที่อยากให้ลูกลูกเล่นหรือว่าเด็กๆที่กำลังดูกันอยู่อยากไปอย่างภูผาเพราะวงสวิงสวยชอบมาก
ครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับภูผาขอบคุณครับที่มา
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
เจอกันขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ที่มาร่วมพูดคุยครับ